อาหมวยเกลจัดเต็มความปังต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีนี้กับลุคสุดสะดุดตาในชุดกี่เพ้าสีแดงสดที่บอกเลยว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมมาแบบจัดเต็มสมชื่ออาหมวยเกลพร้อมเสียงร้องสดใสในเพลง ตุ้งแช่ที่สร้างบรรยากาศครึกครื้นและความสนุกสนานให้กับแฟนๆ ได้อย่างล้นหลาม แฟนคลับจำนวนไม่น้อยแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนุกสนานใต้โพสต์ของเจ๊เกลโดยเฉพาะการเปรียบเทียบความปังของชุดกี่เพ้าสีแดงสดที่เจ๊เกลใส่กับชุดแดงสุดหรูที่แม่ชมพู่อารยาเพิ่งเดินเฉิดฉายบนรันเวย์แฟชั่นวีคที่ปารีสซึ่งทำให้เกิดกระแสแซวขำขันเช่นเจ๊เกลเกิดมาเพื่อฆ่าแม่ชมหรือแม่ชมไม่อยู่เจ๊เกลขอยึดบัลลังก์แดงแรงริงทิ และอีกหลายความคิดเห็นที่เติมความเฮฮาให้กับเทศกาลตรุษจีนในปีนี้ นอกจากนี้ยังมีแฟนๆ บางคนพูดถึงความสดใสและพลังของเจ๊เกลในคอนเทนต์นี้ว่าเต็มไปด้วยความบันเทิงและสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ติดตามได้เป็นอย่างดีเรียกได้ว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้แดงแรงไม่มีใครยอมใครไม่ว่าจะเป็นลุคแม่ชมที่ปารีสหรือเจ๊เกลในบ้านทุกคนต่างเติมสีสันให้แฟนคลับได้ชื่นชมในแบบฉบับของตัวเอง สำหรับเจ๊เกลการออกมาทำคอนเทนต์พิเศษต้อนรับเทศกาลตรุษจีนในครั้งนี้ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนคลับทั่วประเทศ พร้อมทั้งยังตอกย้ำภาพลักษณ์ของการเป็นตัวแม่สายคอนเทนต์ที่ไม่มีพักสมกับเป็นตัวจริงของวงการบันเทิงออนไลน์ในยุคนี้